อืม
นี่ก็เป็นภาพ ภาพที่หนึ่ง
อันนี้เป็นภาพจริง
ภาพจริง original painting เลย เป็นปางที่
โอ้ยรูป รูปนี้สวยมากอ่ะ
หนึ่งในสามสิบสามปางตามตำรา
อืม
นี่คือปางที่หนึ่งปางแรก แล้วก็เป็นปางที่ น่าจะฮิตที่สุด
อ๋อ
ที่สุดแล้วในในสายคนที่นับถือพระโพธิสัตว์ใช่ไหมคะชินแส ปางนี้คือประทานพรหยาดน้ำเอาไม่ได้ทำลงทุน
อืม
เนาะ
อืม
ก็แล้วก็ต่อมาก็จะมารูปนี้ รูปนี้ใหญ่ถึงสี่เมตรกว่า
โอ้โห มันเริ่มเลยอ่ะ
ก็เวลาวาดก็ต้อง นั่งร้านไปปางนี้ก็จะเป็นเกี่ยวเนี่ยรายละเอียดเราก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ หรือพี่โก้อยากจะฟังไหมมันก็จะใช้เวลา
อ๋อได้ไม่เป็นไร
ไหนๆก็จะเป็นรายละเอียดสามภาษา
เออ
ให้ให้ให้คนได้อ่าน
อ๋อ
ปางนี้ก็เป็นปางประทานพรในเรื่องลูกหลาน
อ๋อไม่ขอ
ความสวยงาม
มาขอลูกหลาน
ที่น่าที่น่าทึ่งคือว่าสีเนี่ยทำเอง อาจารย์ทำเองก็คือเอาหินเอาพืชเนี่ยมามาทำเป็นถุง แล้วก็มีกาววิเศษที่จะเชื่อมเพื่อผสมเม็ดสีให้ได้อย่างที่ต้องการ ปกติเนี่ยศิลปินจะวาดเนี่ยห้า
อืม
layer เจ็ด layer แต่อาจารย์หวังฉางลี่ใช้ถึงห้าสิบ layer แล้วก็การลากพู่กันคือไม่หยุด เขาก็เลยถูกเรียกว่าเป็นอัจฉริยะเทพแห่งพู่กัน
อืม
เป็น stroke เดียว
อื
เป็น stroke
เส้นเดียว
ม
เดียวใช่ค่ะ มันมันมันยากมาก แล้วก็ เอ่อกระดาษเนี่ยเป็นกระดาษจีนโบราณ ที่ต้องมีการเปี่ยวคือการขึงให้ตึงด้วยเทคนิคพิเศษเฉพาะเฉพาะค่ากระดาษยังไม่ว่าสี่ล้านบาท
อืม อืม
โอ้
มีสี่สิบแผ่นในโลก
กระดาษเท่าไหร่นะคะ
สี่ล้านบาท
สี่ล้านบาท
ยังไม่ทันวาดเลย
ยังไม่วาดเลยกระดาษเปล่าๆ
สี่ล้าน
สี่ล้านคุณ
แล้วมีแค่สี่สิบแผ่น
แล้ว
พระ
ในโลก
มูลค่ารูปหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้น่าจะเป็น คุณเดเจ็ด million ดอลลาร์ปะเจ็ด
เจ็ดล้านดอลลาร์
เดี๋ยวนะ เจ็ดอ๋อห้าเนาะห้า million
ห้าล้านดอลลาร์
รูปที่แพงที่สุดจะอยู่ข้างใน
ห้า
ห้าประ
โอ้โ
อ่า
มาณห้า
million ยูเอส
ห
ค่ะ
มีโชว์ทั้งหมดกี่ภาพครับอันนี้
หก
หกพัน
อันนี้หนึ่งสอง
ค่ะ
คือไอเนี้ย
อ๋อ
เจ็ดอยู่ข้างใน
มีไฮไลท์ข้างในอีก
ไฮไลท์คือภาพที่แพงที่สุด
ครับ
โอ้โห
อีอีสีน้ำตาลเนี้ยมาจากหินแน่แต่ว่าสีเขียวกับ
ทำที่ราคาสูงที่สุด
เนี่ยเนี่ยแล้วแบบเป็นอย่าง
สีชมพูมาจากไหน
หิน
เงี้ยเป็นไอ้ที่เป็น
หินหินมีสีฟ้ามี turquoise
ระยิบระยับเนี่ยครับ
ก็เป็นเขาก็ใช้บทอะไรของเขาอะ
อืม
อ๋อ
แต่แต่ศิลปินคนไทยเขาบอกว่ามีคนไทยที่ทำเทคนิคนี้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ลึกซึ้งเท่า
อืม อื
แม้แต่สีแดงที่ทำจิวเวลรี่ก็บดได้ให้เป็นเงาเงาอะ
ม อื ม
คนไทยก็ทำได้
เป็นสีเป็นผลึกเป็นแร่ธาตุ
คือใช้ใช้วัตถุดิบธรรมชาติเลย
ใช่ค่ะ กระดาษก็คือมาจากเอ่อเปลือกเปลือกไม้อะไรนะเขียว
แน่นอนต้องมีส่วนผสมทองจริง ข้าว
เปลือกสนเขียวอะไม้อะไรนะ
อื ม
ไม้ไม้จันเขียว เปลือกไม้จันเขียวที่เป็นสด
อันนี้นี่คือไปโชว์ที่งานลูฟที่ฝรั่งเศสใช่ไหมครับ
ๆแล้วแล้วแล้ว
แล้วก็มาที่เมืองไทยเลย
ที่ลอนดอนด้วยที่บริติชเนาะ
British
อยู่
Museum
ออสเตรเลียคือไปมาหลายประเทศ
แต่ผ่านประเทศไทยครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกแล้วก็
อยู่ถึงแค่วันที่
สิบสี่
สิบสี่ตุลาคม
ตุลาคม
หกเจ็ดถ้ามาหลังจากนี้ก็คือ
แต่อาจารย์หวัง กลับเก็บม้วนกลับเก็บจีน
ดูจาก YouTube นะคะ
<laughs> อาจารย์หวังบอกว่าการการจัดแสดงที่ไทยต่าง
อ๋อนี่ดู
โอ้พี่โก้ดูสิดูรายละเอียดที่เขาทำมาเลิศอะ
จากที่อื่นเพราะว่าที่อื่นมันเป็นการแลกเปลี่ยนศิลปะแต่ที่นี่เหมือนเป็นการ
อืมดูสิแบบภาพเขาแบบขนาดขนตรงขนตา
ซึมซับได้
เก็บรายละเอียดทุกอย่างดีมาก
แล้วก็ แล้วก็ detail แบบว่าชุดแบบเป็นเลื่อมเป็นอะไรเงี้ยมันระยิบระยับเหมือนจริง
นี่นี่ตรงนี้เป็นปางสมาธิใครที่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมคือปางเนี้ยจากเจ้าหญิงเมลซันที่ท่านโดนภัยจาก
อืม
กษัตริย์ภัยจากราชาค่ะ แล้วท่านก็นั่งสมาธิถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกนั่งปกจิตอะ
อือฮึ
นั่งจนเขาบอกแสงสว่างในในตำนานนะครอบไปทั้งโลกธาตุภัยพิบัติหอกดาบที่พุ่งมาหาหักหมด ว่านี่คือแสง ที่คุ้มครองเป็นรัศมีแห่งอุเบกขาบารมีอุเบกขาธรรมเนี่ยจะอยู่ในประเทศไทยตลอดไป
รัศมี
อาจารย์หวังมอบให้ประเทศไทย
อ๋อ จริงเหรอ
คือไม่ใช่ไม่ใช่มอบให้ประเทศไทย อาจารย์หวังฉางลี่มอบให้ท่านประธานมูลนิธิ
มอบให้ที่นี่
คือท่านอาจารย์อัชราวดีวงศ์สกล และท่านอาจารย์ก็ไม่ได้ถือว่าจะต้องเก็บไว้ดูคนเดียว ท่านก็ ให้เป็นสมบัติที่จะ เป็นสัญลักษณ์ของของราชการเพื่อให้คนได้เข้าชม้ได้
ของหอมมนสิการ โอ
เพื่อให้รู้ว่าในพุทธศาสนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเถรวาทหรือมหายาน ก็สามารถมาบรรจบกันได้ค่ะ
โอ้
สุดท้าย
นี่ข่าวเพิ่งออกเองนะเดี๋ยวถ้าพี่โก้ไปก็เป็นคนแรกๆเลยแหละที่ได้มา
อ๋อ อันนี้คือ
อันนี้ก็เจ็ดล้าน
ภาพวาดที่แพงที่สุด
ยู เอสดอลลาร์ในที่โชว์ในงานนี้นะ
แพงยาวใหญ่ที่สุดครับ
ก็ประมาณ สองสองร้อยล้านสอง
สอง
ใช่
ร้อยกว่าล้าน
ร้อยห้าสิบล้านอยู่
สองร้อยสองร้อยห้า
สอง
สองร้อยห้าสิบ
สิบล้าน
ร้อยห้าสิบล้าน
ล้านบาท
บาท ตอนนี้บาท
อ๋อ
ประมาณนะครับ
แข็งอาจจะถูกลงได้
อันนี้เป็นปางอะไรครับ
เสวยสุขพี่โก้พี่ต้องเป็นอันนี้เลยค่ะ
อ๋อ
เหรียญอ้วน
คุณ คุณก็เหรียญอ้วนเนี่ยคือ เหมือนคนที่บุญเขาถึงพร้อมอ่ะเขาจะปรากฏกายในร่างของกษัตริย์น้อยนี่เป็นจักรพรรดิเป็นจักรพรรดิแบบยุวกษัตริย์ที่นอนท่ามกลางกลิ่นหอมของดอกบัวไม่มีทุกข์สบายใจมี
อืม อืม อืม
peace of mind มีความบริบูรณ์ทุกอย่างและพร้อมจะช่วยเหลือคนอื่น
มีทั้งหมด
ความพร้อม
เจ็ดรูป
ทั้งหมดหกหก
หกใช่ไหมครับ
ภาพครับ
ภาพ
หกรูป
ค่ะหกภาพ
โอ้ และนี่ก็คือ
ตรงนี้ก็เวลาไว้สักการะเพราะคนอยากจะ
อ๋อให้
ดูแล้วเกิด
อันนี้รวมรูปด้วยไหมครับ
มาอันนี้ก็มีมีมีวางจำหน่ายแบบนี้ก็มีค่ะแต่ว่าอันนี้
ไม่ไม่อันนี้คือรูปของที่ท่านวาดด้วย
อันนี้แหละที่เราขออนุญาตครอปมาเพื่อใส่เป็นสีทอง
อ๋อเราเราทำเอง
ค่ะเราทำเองค่ะ
อืม
ถ้าไม่ได้ว่าเนี่ยเราทำ
อื
คนก็จะชอบมาขออธิษฐานตรงนี้เป็นจุดที่ให้อธิษฐาน
ม
ไม่งั้นเดี๋ยวเขายืนหน้ารูปนาน สาธุ
ถามนิดนึงว่า เจ้าแม่กวนอิมคนนับถือต้องห้ามกินเนื้อไหมครับ
เนี่ยลืมถามให้เนาะวันนั้นน่ะลองถามแล้วเขาบอกว่าเขากินมัง
ส่วนใหญ่จะกินมังสวิรัติเลย
คือไม่ใช่เนื้อวัวเลยนะคือกินมังไปเลย
อ๋อกินมังสวิรัติ
ไม่กินเนื้อ
เออไป
เลย
สัตว์เลย
เลยอย่างนั้นอ่ะ
ที่คนจีนนะครับ
นี่ก็เป็นนี่กระดาษที่ทำที่บอกสี่ล้านอ่ะใช้คนทำแปดสิบคน
อืม
อ๋อ
เพราะมันแบบกรรมวิธีจีนโบราณร้อยแปดสิบขั้นตอน
ใครหนึ่ง
กับ
แล้วก็นี่หินไงที่ที่พี่บอกสีเขียวสีฟ้าเนี่ยเขาก็ผสม
เป็น อ๋อ
แต่พอเป็นจากเปลือกไม้หรือจากพืช พอผสมกับแร่ธาตุหินเนี่ยมันจะต้องมีกาวพิเศษที่แบบทำ blend ให้มันเข้ากันได้
อุ้ยแล้วมันมันใหญ่ขนาดนี้เวลาท่านวาดท่านท่านขึ้นไปวาดยังไง
ปีนตั้งนั่งร้าน
ตอนนั้นแล้วก็ลอยไม่ได้เหยียบกระดาษอยู่แล้วมัน
ตั้งนั่งร้าน ไม่
ไม่สิตั้ง
ไม่ได้
ไม่ถึง
นั่งร้านแล้วก็วาดไง
อืม
พี่คิดดูว่าภาพใหญ่ขนาดนี้ถ้าเราวาดเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มเออมันง่ายแต่เวลาสัดส่วนให้ได้อย่างเงี้ยท่านเลยเอ่อมีพระมหาเถระเมืองจีนนะบอกว่าห้าร้อยปีจะมีปรมาจารย์มาเกิดเนี่ยคนเดียว
ก็ต้องลงอย่างเงี้ย อืม
ทุกห้าร้อยปีจะมีหนึ่งคน
แสดงว่าต้องเพลงแล้วก็
เก่งมากเก่ง
วาดไปอย่างเงี้ย
ไม่
มาก
แนวแนวนี้สิแนวระนาบสิแนวตั้ง
แนวตั้งแนวตั้ง
เหรอ
ใครไปก้มอย่างนี้หลังหักพอดีเจ๊
ไม่ใช่ไม่แนวตั้ง
เอาก็นี้ อ๋อต้อง
อันนี้
นี่เขา
ตั้ง
ทำกระดาษอันนี้
อันนี้วิธีการกระดาษ
อ๋อแล้วตั้งขึ้นมาอ๋อ
อันนี้เขายกแล้วกรองขึ้นมายกแล้วกรองขึ้นมา
อันนี้คือเยื่อเยื่อกระดาษครับ เยื่อไม้ที่เอา
อ๋อ เราคิดว่า
ก็เป็น
มาซ้อนซ้อนซ้อน
เราคิดเราคิด
ข้าวเป็น
ซ้อนกัน
ว่าขึงแบบนี้เราจะวาดยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็น
ใช่ไหม
คือไม่ต้องถ่ายแล้วนะคะ
ปีน
ตอนแรกคิดว่าจะไปถ่ายด้านในนะคะ นี่ค่ะขาออกค่ะ
อันนี้แสงแสงดีกว่าเยอะเลย
มีโปสตรงโปสเตอร์เต็มเลยค่ะ โอ้
พี่โก้ซื้อไปแจกแฟนคลับเวลาเล่นเกมอ่ะเนี่ยใช้โปสการ์ดเล็กๆก็ได้
ดีเลยค่ะ เออเออเออซื้อสิ นี่
ช่วยคุณ
นี่ โอ้สวยๆเลยนะ
อันนี้ก่อนเลย
อย่างนี้รูปเท่าไหร่ครับพี่อย่างเงี้ย
อ๋อจะใส่ไหนอะไร ลูกนี้สองหมื่นห้าค่ะ เอาทำไมไม่ได้ลูกค้า
อ๋อ แล้วมีลายเซ็นด้วยไหมครับ
ราคา ราคาอยู่ข้างๆครับ
ลูกค้า
โอ
คุณลูก้ค้า
ลูกค้าที่
นี่ นี่ค่ะหอมมนสิกานะคะ ยิ่งใหญ่เกรียงไกลมาก
ที่ที่เขามาให้กิน กล้วยกล้วยทอด
นี่
พรมพรมเดิน
โอ
อืม้
อ่ะอันอันนี้เป็นรอยสักของเราเออรอยสักเราก็สักที่สูงอ่ะจะไปลบหลู่ได้ไงคุณอย่าลืมว่าคุณยังขับถ่ายคุณยังเสพกามคุณยังยังไม่ได้คุณยังปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะนำพาพุทธ
อืม
ในห้องนอนเขา
ศาสนาไม่เหมาะ
เนี่ยเอาไปเป็น
ยังไม่ให้เอาพระ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เฟอร์นิเจอร์ไปเป็นฟูกเป็นหมอน
เนี่ยริมสระว่ายน้ำสเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ย
เออในผับ
อันนี้ที่รุนแรงมากคือ
โอ้
ฝารอง
โอ้โห
โอ
ชักโครก
อันนี้หนั
้
ทีนี้
กเลย
อันนี้ค่ะพอ
นี่เป็น
เขาทำเนี่ยเพราะเขาชื่นชอบในพุทธศิลป์แต่นำใช้ไม่ถูกต้องเขาไม่มีความรู้ความเข้าใจพอมูลนิธิเราเนี่ยส่งจดหมายไปอธิบายเขาก็เลิก
อ๋อ
เท่านั้นเอง
จะอันเนี้ยอันเนี้ยคนทำ
เขาเลิกแล้วเขาเลิกแล้ว
ไม่แน่
ดูว่าทำไมคุณถึง ไม่ควรออกแบบพระพุทธสัญลักษณ์เป็นเป็น underwear หรือเป็นพรมเช็ดเท้าอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเชิญรับชมคุณเอาคุณเดียลองลองพูดแบบจิตอาสาของเราสิ
ได้ได้เชิญครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้อง Spiritual Life Video Room นะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนิทรรศการที่เราจัดแสดงในวัดอารามสำคัญในกรุงเทพนะครับ ทั้งวัดอรุณ วัดโพธิ์และวัดเบญจมบพิตร และครั้งนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้มาจัดแสดงที่นี่เป็นการถาวรนะครับ ในวิดีโอจะแบ่งเป็น สาม ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็คือจะเป็นการแนะนำเรื่องการทำงานของจิต ข้างในเราเป็นยังไงนะครับ ก็ขอเชิญรับฟังและจะมีช่วงที่ได้ฝึกสมาธิสั้นๆเบื้องต้นนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้ลองฝึกสมาธิกันดู ช่วงที่สองก็จะเป็นวิดีโอภาพยนตร์สั้นของเรานะครับ ว่าเรารณรงค์เรื่องอะไรเป็นยังไงกันบ้างเรียนเชิญรับชมเลยครับ
ตรงนี้คือเราห้ามเข้าเหรอ
ตรงนี้เหมือนเหมือนที่อินเดียวัดไทยอินเดียแต่
ห้ามเข้าแต่เดี๋ยวเราจะให้เข้า
อ๋อเขตนี้คือเขตสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรม
ว่า เราเดินทางไป
ใช่ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะให้เข้าเป็นกรณีพิเศษ
แล้ว โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ค่ะ
โหหน้าผาสวย
คือ
ที่ตรงนี้โฉนดร้อย
มากอ่ะ
โอ้
เปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวจะคิดว่าเอ๊ะทำไมใกล้เขา
โอ้
แต่ที่นี้เป็นโฉนดร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมาะกับการมาปฏิบัติ
หน้าผาสวยมาก
ผู้ปฏิบัติก็ล้ง
ธรรมเนอะโอ
มีคอร์สไหมเนี่ยตอนเนี้ย
มาจากเรือนปฏิบัติรวมมีคอร์ส
โอ้
คอร์สอานาปานสติใช่ไหม
อานาปานสติ
ตอนนี้มีคอร์สอยู่ชอบรูปนี้มากเลยในรูปที่
สามวันติด
เดี๋ยวเราให้ฟังว่าพระบรมสารีริกธาตุเสด็จก็คือตอนนี้ครับ
แบบว่า โอ้
พอเราหล่อเสร็จเราประดิษฐานแล้วเราก็สมโภช
อ่าฮะ
แล้วก็วางถวายเครื่องสักการะบนด้านหน้าอย่างนี้
สวยมาก
ก็เสด็จตรงนี้เลย
แล้วแบบอยู่ในตำแหน่งอยู่ในที่ที่แบบว่า สุดๆ อืม ดีงามมากเลยครับ
ขอบคุณครับ